สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับช่อง มายมิ้น Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาแกล้งพี่ตังกันนะคะทุกคน
เราจะมาแกล้ง
เดี๋ยวตอนนี้พี่นิชากำลังขี่รถไฟฟ้าไปหาตังอยู่ใกล้ถึงแล้ว
แต่เราแต่เราแต่ก็เราอย่าทำให้มันดูมีพิรุธนะคะทุกคน
อู้อีสัตว์อะไรเนาะ <laughs> ตอนนั้นตกใจพี่นิชาบอกว่าอุ้ยอะเนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลัง อ้าวมันไม่อยู่อีกแล้ว
คุณตัง
คุณตังไม่อยู่ค่ะ
คุณตังไม่อยู่ค่ะ
แล้วเราถ่ายทำไมแล้วคะ
จะถ่ายทำไมล่ะคะ
<laughs>
ทุกคนคะวันนี้เราไม่ได้แกล้งนะคะแต่เราจะพามาทัวร์
เออเดี๋ยวเราจะพามาทัวร์
โนน นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนเราถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
นี่นี่ เราสามารถขึ้นไป
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ
อันนั้นอย่าไปดู
พี่นิชา ให้ทุกคนเห็นทาง
ต้องตาม
หนูเอาไว้ตรงนี้แหละทุกคนจะได้เห็นทางเยอะสุด โอเคค่ะทุกคน เราจะมาพาทัวร์
เราเราขี่รถสกูตเตอร์
พี่นิชาพี่นิชาพาหนูไปดูด้วยนะที่ที่หนูเอายางลบของไอ้ตังปักไว้ตรงต้นงิ้วอ่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนว่ามันยังมีอยู่ไหมหนูปักไว้ตั้งแต่วันที่หนูวันที่หนูมารับไอ้ตังแล้ววันที่ฝนตกอะที่หนูบอกอะ
แล้วก็ขี่พาตัวไปถ้าทุกคนเห็นอะไรนะคะอาจจะมีสิ่งที่ ต้นนิ้วอ่ะเนี่ยเนี่ยต้นนี้แหละ
ลองลอง หนูหนูปักยางลบไอ้ตังไว้ หล่นแล้วมั้ง หล่นแล้วแหละ
ไปกันค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคน
เราจะพามาดูตรงนี้นะคะ
อู้ทุกคนน่าจะเห็นเยอะมาก
ให้ทุกคนนะทุกคน มาแต่นั่งไป
ค่ะ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงพี่ชา ตอนนี้ทุกคนได้เห็นทางตกใจหมด
ถ้ามีคำหยาบ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนเห็นทางเยอะมาก ทาง มินตอนนี้มินถือโทรศัพท์ต้องตัดก็เอาไว้ ตอนนี้เกือบปวดแขนที่ไหน
นั่นก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งนะคะ
ที่เป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ไฟฟ้านะคะเป็นคันสีแดง
หนูซูมให้ทุกคนดูก่อนหนูซูมให้ทุกคนดูแล้ว
มันเป็นสีแดงนะคะถ้าใครอยากดูรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปดูในช่อง ไมค์ Channel ได้เลย
ใช่ค่ะทุกคนเพราะว่ามิ้นซูมให้ดูนะคะ
แล้วแค่ทุกคน
เราพาทัวร์ดีๆนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นวัดเพราะว่า มีโนนแล้วก็มีต้นนะคะทุกคนอยากรู้ไหมทำไม ทำไมถึงเรียกว่าโนนเพราะว่า
ใช่
โนนแล้วก็มีต้นนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าโนนนะคะ
ใช่เหรอพี่นิชาคะ โนนดูนะคะจังหวัดโนนดู เราอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่จังหวัดโนนดู
จังห
<laughs> จังหวัดโนนดู
วัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอ
จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอโน
อำเภอโนนดูอำเภอ
อำเภอ
อำเภอบ่อไทย
วัดโนนเด้อ เรากัน
นี่นะคะตอนตอนนี้มาต
ลูกของโรงเรียนนะคะยาวไม่ถึงครับ
ถ้าอยากดูรายละเอียดนะคะ มาดูที่ช่อง My Main Channel แต่ถ้าอยากดูทางที่อยู่ข้างหน้านะคะ
ไปโรงเรียนกัน
ไปดูช่องอะไร
ไปโรงเรียนกันไหม
ไปก็ได้
ไป
ไปจ้ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปโรงเรียนนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่นายตามหลังค่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยขอโทษ
ไปไวๆนะคะ
เออเย็ดแค่วัตฟักเกอร์
รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าไวกว่ารถเครื่องอ่ะ ดูดิรถเครื่องอ่ะ อู้อันนี้ที่โรงเรียนเรานะคะ
นี่คือโรงเรียน
โรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอะไรพี่นิชา
โรงเรียนบ้านซับกระถิ่นทอง
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนนะคะนี่นะคะห้องของมิ้นนะคะ เนี่ยมิ้นจะได้มาอยู่ปสามแล้ว
ห้องไง
โอ้ my god
โอ้โห
นี่นะคะทุกคนอันนี้คือสนามหญ้านะคะเตะบอลได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวให้พาทัวร์ข้างหน้าก่อน อุ้ยตกใจหมดเลย เกือบพูดคำหยาบแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ว่าทุกคนนี่นะคะก็คือหมู่บ้านของเราหมู่บ้านซับกระถินทอง ไม่หมู่บ้านนนดู หมู่บ้านนนดูจัง นี่นะคะทุกคนก็คือน้องเรานะคะ
อันนี้คือลานเด็กสุด
ใช่ค่ะ นู่นนะคะเราจะให้ดูบ้านน้องบุ๋มบิ่มเพงโคนะคะ ที่เราบอกไปอ่ะน้องบุ๋มบิ่ม
นี่ไงนี่ไงน้องผู้หญิงโง่ค่ะ
น้องบุ๋มบิ่มเพงโคค่ะ นี่นะคะ
ที่โรงเรียน
ตอนนี้นะคะเรากำลัง อยู่ที่ไหนพี่นิชา เรากำลังมาที่บ้านเรากำลังกลับมาอีกครั้งนะคะตรงนี้ อันนี้ก็คือบ้านเยเวิร์นนะคะ นี่นะคะโอ้โหรีวิวเกิดจะไม่
เราจะพาไปทัวร์ฟาร์มหมูด้วยนะ
ใช่ค่ะพี่นิชาพี่นิชาอัดอัดอัดเสร็จยัง เอ้า
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกก็แล้วกัน
เอ้าพี่นิชาอัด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 เสร็จตอนไหน
นานแล้ว
เอ้าเหรอ โอ้ทุกคนตอนนี้นะคะกำลังทางขึ้นทางทาง ได้กินแต่ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้อะ โอ้นี่นะคะทุกคนทางบ้านเรา
โทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์มา พาทัวร์ข้างๆไปเด้อ
มืดจังวะ เหรอ แล้วมันจะมีทางลัดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้บ้านของยิ้มแย้มแจ่มใสที่เราชอบเรียกนะ
ยิ้มนะคะอมยิ้มหรือยิ้มแย้มก็ได้เลย
แต่เราชอบเรียกน้องว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
พี่นิชาใส่ พ่อ นิชา
นมัสการค่ะพระอาจารย์
นมัสการค่ะพระอาจารย์ อาจารย์ไปแจกข้าวด้วย ว่า
แจกข้าวหมาไง โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษนะคะ เมื่อกี้มีคำหยาบนิดนึงเพราะว่าน้องมันแกล้ง
ยอด พี่นิชาแบบนี้จากเท่าไหร่
ยอด
ไม่รู้จ้ะ
แต่บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย ตอนนี้เป็นสาวนะไม่เป็นไรกันนะ
เออ
คนที่พี่นิชาจากห้อง
รู้แล้วเซลกับเซล
ตรงนี้เลยค่ะทุกคนโนนกำลังดีมากแล้วก็อากาศดีมาก
แพรเราพาไปทัวร์เจ้าสุดก่อน
ให้ทุกคนดูภูเขาสิพี่นิชา ภูเขาสวยมากเลยนะคะ
ซูมด้วยค่ะ
ไม่เห็นหรอกพี่นิชาเก็บซูม
เก็บดี
อ่ะ
เอาโทรศัพท์มาค่ะ
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวจะมีเพลงให้ฟังด้วยนะ
ใช่ทุกคนเดี๋ยวพี่นิชาจะเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะพี่นิชาเปิดเพลงเลย จะได้ชิลๆที่บ้านของเรา
เดี๋ยวเราจะพาทัวร์แค่นี้นะ
โอ้ตอนนี้นะคะ
เพราะว่าถนนมันใกล้หมดแล้ว นะคะ
ปิดคลิปยัง
ยัง
ยัง เอาพี่นิชาบอกว่าพาทัวร์แค่นี้นะพี่
ไม่
อ๋อ เดี๋ยวเรากลับนะคะพอเราไปถึงไหนเราจะเราจะปิดคลิป
เรามา ทางเข้า ซอย
บ้านเราก็
ปากหมู
ปากหมู ที่เหมือนเหมือนบ้านแชมป์
เข้าซอยทางลัดไหมคะ ค่ะตอนนี้ต้องเข้าค่ะ